ครับช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของเอ่อคุยกับคุณหมอธันดรนะครับ มีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมกันในวันนี้นะอยากให้ท่านผู้ชมติดตามกันนะครับ เพราะว่านะเรื่องของโรคในปัจจุบันนี้นะคนไทยเนี่ยนะเสียชีวิตด้วยโรคนี้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าเสียชีวิตกันขนาดไหน แล้วก็มีวิธีการดูแลกันอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อระบบหลอดเลือดครับวันนี้นะน่าสนใจมากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวไปพบกับคุณหมอดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ผมอ่าคุณหมอธันดรจันทมาศนะครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของอ่าหลอดเลือดและหัวใจนะครับ
ครับ
ก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆคือว่าอ่าบ้านทุกบ้านก็มีปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนหัวใจครับ ท่อที่เดินไปเนี่ยก็เหมือนหลอดเลือดครับ
ครับ
ทุกสองอย่างนี้ต้องสัมพันธ์กันครับ ถ้าเกิดการสึกหรอหรือเสียหายก็จะมีปัญหาทั้งในตัวบ้าน ถ้าเราเปรียบบ้านเป็นร่างกายนะครับ ครับ ส่วนใหญ่โรคที่หลอดเลือดและหัวใจนะครับ เป็นโรคที่ว่ามีการเสียชีวิตลำดับต้นๆของประเทศเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มจากอาหารการกิน การใช้ชีวิตครับ แล้วก็เรื่องอารมณ์สำคัญเป็นสำคัญมากครับ
ครับ เอ่อเกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้างที่น่ากลัวตัวนี้
ครับ ก็ในเรื่องของหลอดเลือดนะครับ ก็จะมีตีบแตกตันนะครับ
ครับ
แล้วก็จุดที่เกิดก็สามารถเกิดได้ทั้งในสมองและที่หัวใจครับ
โอ้ที่หัวใจ
ถ้าเกิดที่หัวใจก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หรือว่าทำให้เซลล์สมองส่วนนั้นตาย เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีเลือดไปเลี้ยงที่สมอง นอกจากการเดินทางของเลือดเดินทางไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
หรือว่าไม่สามารถที่จะเดินไปได้ครับผม
ครับ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแตกนี่เป็นอัมพาตเลยนะ
ครับ
ถ้าถ้าตีบนี่อาจจะเป็นอัมพฤกษ์ถ้าไปหาหมอทัน
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือที่หัวใจครับ ที่หัวใจนี่ถ้ามีการตีบที่หัวใจเนี่ยหลอดเลือดไปเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมีการตีบ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ก็จะมีสภาวะหัวใจขาดเลือดหรือสภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ครับ
โอ
ถ้าหัวใจ้วายแล้วก็คือเหมือนปั๊มน้ำไม่ทำงาน ทั้งบ้านทั้งร่างกายทั้งสมองเราก็จะไม่มีเลือดไปเลี้ยง
ครับ
ครับผม
แสดงว่าที่ผมเคยได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ ที่ไปออกกำลังกายแล้วก็เอ่อเรียกว่าหัวใจอะไรนะเอ่อเฉียบพลันเนี่ยเป็นประเภทนี้ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ขาดเลือดนะ
ครับแต่เรื่องนี้ก็คือว่าต้องเกิดจากการที่ว่าสะสม
อืม
เป็นเวลานานๆนะครับในไขมันในหลอดเลือดครับเช่นแบบอาอาหารการกินเช่นเราทานพวกของทอดของมันมีน้ำมันเยอะหรือว่าสารพิษสารเคมีที่ได้จากผักผลไม้จากยาฆ่าแมลงบ้าง
ครับ ครับ
หรือว่าอาหารที่ว่า ใช้เคมีในการทำสูงๆซึ่งทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะในในชีวิตประจำวันเราครับผม
ครับ อ่า ก็แสดงว่าแม้กระทั่งทานผักนี่ก็ทานผักดีอยู่แล้ว
ครับ
ผลไม้ดีอยู่แล้วแต่บางทีมันก็มีสารพิษอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
ถูกไหม
การทานผักผลไม้ทุกวันนี้ผมเปรียบเสมือนทั้งบำรุงทั้ง ทำร้ายตัวเองไปในตัวถ้าจริงๆแล้วคือถ้าผักที่
ครับ
ถ้าเลือกได้นะครับและมีโอกาสเลือกก็คือ ควรจะเป็นผักที่ปราศจากสารเคมีซึ่งอันนั้นเท่ากับเราได้ดูแลตัวเองเต็มที่แต่ถ้ากินที่มีสารเคมีด้วยทำให้เราได้ทั้งประโยชน์และโทษไปในพร้อมๆกันครับผม
อืม เอออย่างนี้ผมขอเสริมนิดนึงผมเคยเห็นผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะ
ครับ
เห็นบางคนเนี่ยจ็อกกิ้งในตอนเช้านะแต่มี
ครับ ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้าเต็มเลยอย่างเงี้ยมีประโยชน์ไหม
ครับ ก็ ต้องถามว่าในในด้านไหนครับ
ก็คือลมอ่ะนะที่สูดเข้าไปเนี่ย
ครับอ๋อจริงๆคือในอากาศก็มีออกซิเจนอยู่แล้วครับก็คือช่วยทำให้ระบบร่างกายเผาผลาญดีมี
อ่า
activity อ่ามีการทำให้กระตุ้นร่างกายแต่สิ่งที่สูดเข้าไปเนี่ย ก็เป็นฝุ่นที่มีโมเลกุลละเอียดซึ่งก็เป็นอันตรายต่อปอดครับ
อันตราย อ๋อ
ครับผมซึ่งก็มันก็คล้ายๆกับที่ผมอธิบายให้ท่านอาจารย์ฟังว่า
ครับ
อ่า การกินอาหารมีทั้งของดีและ สารพิษเข้าไปพร้อมกันก็คล้ายๆกับที่ท่านอาจารย์พูดแหละครับ
ใช่ ครับ
วิ่งในที่ที่มี พี เอ็ม ศูนย์
เอ่อก็เหมือนกินอาหารดีๆแต่ปรากฏมีสารพิษอีก
ครับ ครับผมครับ
เอ่อก็มีผลนะครับคราวนี้เอ่อเอ่อถ้าเกิดว่า เป็นแล้วอ่ะ
ครับ
<laughs> ทำไงจะต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะดูแลเรียกว่ามีอายุยืนยาว มากขึ้น
ครับ
นะ
ถ้าเป็นแล้วก็ต้องดูว่าอาการหนักขนาดไหนครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น ยังไม่หนักมากยังพอที่จะมีการฟื้นตัวได้หรือกายภาพได้คือคุณก็ต้องแบบปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินใหม่ครับก็คือต้องมาใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกินหรือการรับประทานอาหาร
ครับ ครับ อืม
เราอาจจะชอบของทอดของมันที่ถูกปากหรือว่าอาหารที่ ไม่มีประโยชน์ในโภชนาการหรือว่ามีสารพิษสารเคมีเยอะเนี่ยเราก็ต้องแบบหยุดแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองหรือว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็ตามหรือว่าที่มี
ครับ
สารเสพติดอย่างอื่นก็ควรควรจะหยุดครับเพราะพวกนี้มีฤทธิ์ในการกระตุ้นและทำให้หลอดเลือด หัวใจหลอดเลือดของเส้นเลือดเนี่ยมีการเปราะบางมากขึ้นก็เปรียบเสมือนหลอดเลือดนี่ก็คล้ายๆกับ สายยางครับ
ครับ
เวลาที่เราใช้นานๆก็มีการเสื่อมได้
อืม
ตากแดดนานๆหรือว่าใช้งานหนักหรือว่าโดน ความเป็นกรด หรือว่าโดนเคมีเยอะๆเนี่ยสายยางจะมีการแข็งตัวฮะ
ครับ
หลอดเลือดเราก็เช่นกันมีการแข็งได้แบบนั้นเหมือนกันถ้าแข็งเนี่ยเวลาเจอแรงดันเยอะๆบางครั้งก็อาจจะแตกขึ้นได้หรือว่าเปราะอย่างเงี้ยครับคือพวกสารที่เป็นแอลกอฮอล์พวกนี้ก็จะทำให้หลอดเลือดตัวนี้มีการเปราะมากขึ้นช่วยให้แบบอายุการใช้งานของหลอดเลือดแบบ
ครับ
น้อยลงดีกว่าครับ
อ่าครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ
ก็ส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่า you are what you eat
ใช่ครับผม
นะส่วนใหญ่ก็กินอะไรที่ชอบชอบแล้วก็ซ้ำๆ
ครับใช่ครับ
นะก็เป็นอันตรายได้นะครับ
ใช่ครับผมครับ
นะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าคุณหมอให้ความรู้กับท่านผู้ชมกันนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากครับที่มาให้ความรู้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ
ครับ สนับสนุนโดย New Gen Organic Green Stay เกษตร New Gen เกษตรแนวใหม่ สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ